สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้าพี่น้องจ๋า เจอกันอยู่สวนคือเก่าจ้า น้ำท่วมไปใส่บ่รอด น้ำท่วมสวนน้ำท่วมหน้า คนของกันนีกันยังไงพี่น้องเอ้ย คนพักคนหญ้าซอยคุณยาย คนผักคนขึ้นนั่นบงสูงสูง เบิ่งผู้น้ำเนี่ย อันนี้แล้วมันอยู่นี่ น้ำมันอยู่สองมือล่ะ น้ำมันอยู่ตัวสองมือแล้ว ฝนบ่ตก หาเลาะเบิ่งเห็ดก่อนบางทีเห็ดออก ทางอื่นหาออกแท้ๆเนาะ เห็ดปวกทางอื่นหันออกออกทางเฮาคือบ่ออก ปีนี้แล้วมันบ่ออก ปีที่แล้วมันก็ออกอยู่หาออกบ่หลาย ปีนี้บ่ออกเลยปีนี้ นี่แถวป่ายางนี่มีแต่เห็ดปวก เลาะไตอัน อันคูใหญ่นี่ บงเคยเอาปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้บ่มีจักดอกปีนี้ แถวนี้หาแม่นหมดนี่ เห็ดปวกออกนี่ ปีนี้หากินเห็ดปวกก็ยาก หาเลาะซุมื้อได้ บ่ได้ขี้ขานเลาะได้ย่านมันลักออก เห็ดปวกถ้ามันได้ขึ้นแล้วมันขึ้นปุ๊บเลยนะ เฮาเลาะมื้อนี้มื้ออื่นมาผัด ขึ้นเนาะ มันก็เลยต้องเลาะซุมื้อหั้นนะ มาผัดป้าบานจังมันออกแต่ยามใดผัว เว้นมื้อเดียวนึงก็บาน ถ้ามันออกดอกหวะ เลาะยานมันลักออก เลาะซุมื้อ บ่ออกก็บ่เป็นหยัง ถ้ามันได้ออกแล้วมันบานเร็ว เลาะดูเลาะดูไม่เสียหาย ถ้ามันบานแล้วมันเสียดาย บางทีมาเฮ็ดเป็นกระจุกกระจิกอยู่ แต่ปีนี้มันบ่ออกดอกเบิ่งแล้ว ขี้ดินมันจนเป็นขี้ตมละ ขี้ดินมันชื้นแห้งโพด ถ้ามันออกมันออกแล้วเบิ่งทางอื่นเขาเก็บนี่ ทางเฮาฝนก็จนเมื่อยตกละ แดดก็จนเมื่อยแดดละ กะบ่เห็นมีจักกะดอก ออกดูเห็ดปวกใหญ่ฮะ เห็ดปวกไก่น้อยก็ออกอยู่ เห็ดปวกใหญ่ก็ออกอยู่ เห็ดปวกขาวใหญ่ฮะ มันหาบ่ออกบ่หลาย ออกบ่ละดอกสองดอกบ่พอสิได้แกง ออกบ่งนี้ดอกหนึ่งได้มื้อละดอกสองดอก เต็มที่สี่ดอกไปได้เห็ดปวก เต็มที่ได้เห็ดปวกสี่ดอก เห็ดปวกขาวขาคันยาวๆนะ อันนี้ก็เลาะซื่อๆดอก นั่นเด้ดอกหนึ่งเนี่ย มันได้แบบนี้ละมันออกบ่หลาย เห็ดปวกอันนี้ละที่มันออก นี่ เห็ดปวกขาวใหญ่นี่ ดอกหนึ่ง มีแค่นี้ละ เห็ดปวกขายาว โอ้ยยุ่งแท้ๆดอกเดียวอันนี้ น้ำมันหลายโพดบ่หรือแนวใดหรือมันตั้งบ่ออก ได้หนึ่งดอก เลาะซุมือได้แถวนี้เบิ่งปีที่แล้วนี้ออกตามอันนี้นี่ ออกตามกอไผ่นี่สิมันของง่ายบ่ สะอ่อนแท้ๆโอ้โอ้โอ้มีหยัง เขียดจะนา เขียดจะนาเล่นน้ำ เลาะเบิ่งเห็ดซอยกันดู ถ้ามันออกให้มันออกแล้ว นี่เลาะพุ่มอันนี้นี่ คลิปเก่าๆหัน เลาะอันนี้ละเห็ดปวกนี่ดินี่ เห็ดปวกยังสะนี่ เห็ดปวกละนี่ก็ได้ คือเห็ดปวกจิกนี่ได้แต่มันบ่ได้ออกเป็นหมู่ได้นี่เห็นบ่ มันทำบ่ได้มีมีดอกเดียวคอรอ อืมมีดอกเดียวคอรอบ่มีอันอื่นปน มันก็เป็นเห็ดปวกดำอยู่ได้ละเนาะ เนี่ย เนี่ย อันนี้เห็ดปวกจิกเด้ออันนี้ แต่อันนี้สิเป็นเห็ดปวกขาวใหญ่ เห็ดปวกจิกมันบ่มีหมู่มันมีดอกเดียวคอรอนึง หมู่มันอยู่ซ้าย ได้แบบนี้ตลอดมือละสองดอกสามดอก มันหาบ่เป็นหมู่เป็นพวก อันนี้ดอกหนึ่งบ่นี่แม่นอยู่บ่นี่ แม่นอยู่บ่ดอกนี่บ่แม่น เห็ดเบื่ออัน ได้ดอกหนึ่ง ได้สองดอก เลาะซุมือแบบนี้ละเห็ดฮะ ย่านมันลักออก มันก็ลักออกหั้นแหล้วมือละดอกสองดอก บ่พอสิได้แกง เลาะอันนี้แม่นหมดละเห็ดปวกออกฮะ แต่ปีนี้พลาด ปีนี้บ่มี โอ้ยหมดงามได้นี่น้ำหลายก็หมดงามหลาย โอ้ยคัน บ่มีอะไรเลย แปลว่าฝ่าวเออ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 ฝ่าวคลิปเนี่ยเออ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  หมดงามกัดตีน บ่มีบ่มี หาทั่วแล้วก็บ่มีลูกนก ลูกนกลูกนก จบข่าวเออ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 โอ้ย เลาะเบิ่งซุมื้อ บางทีมัน จะเอ๋สักจังๆสักหน่อย ไม่มีก็ไม่เป็นไร โอ้ยยุ่งแท้ๆบ่ได้ ไม่ได้คลิปนี้ฟาว เอาเดี๋ยวไปเบิ่งทางเพิ่นสักก่อนจักหน่อย คลิปนี้ฟาว ไปหาเลาะเบิ่ง ให้มันทั่วๆได้มาล่ะ เออ น้ำเสือเบิ่งผู้ น้ำแกงทั้งนั้นเลยนี่ น้ำแกงน้ำแกง น้ำแกงยังไม่ได้ลดเลย หน้าก็ยังไม่ได้ดำเลย หน้าว่านก็ตายเบิด นาก็ยังบ่ได้ดำ นาที่หว่านไว้ก็ตายแล้ว ปวกจอมปลวกสลายอยู่มันทำบ่มีเห็ด จอมปลวกสะบ่อึด เห็ดทำบ่ขึ้น อือยุ่งแท้ๆ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ถ้าเห็นเห็ดยังสิโซ่ใหม่ อันนี้คงไม่มีแล้วแหละ อืม ยุ่งกระหลายโอ้พ่อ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  กลับบ้านเราดีกว่า เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝ้าวฝ้าว นึกว่าสิพากันมาเจอจังๆไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ โอ้ยุ่งกันหลายใส่ส่งขาสั้นมา เอาข้าวลงมาส่งคุณยาย ก็เลยมาแวะเบิ่งเห็ด แต่ไม่มีหรอก ได้สองดอก ได้เห็ดสองดอก เอาไปก็เอาไปซื้อๆแล้วเนี่ย เอาไปให้มันเน่าทิ่ม แต่ก็อยากเก็บ แต่ก็อยากเก็บเบื้องหน้าเนี่ย เบื้องน้ำท่วมหน้านี่นะ น้ำโพดน้ำโผ ผู้ใดบ่มีน้ำแล้วมาสูบเอาเด้อเนี่ย โอ้เบิ่งโผ หวานหมดเลยข้าวนี่ฮะ โอ้น้ำ น้ำหมดเลย น้ำหมดเลยค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปหารถก่อนบ่ได้เห็ด